ดูกันที่กีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับ ฝ่ายกฎหมายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ มั่นใจว่าไม่แพ้คดีที่นายวิรัชชาญพานิชฟ้องศาลกีฬาโลกเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกสมาคมที่ผ่านมาครับ ความคืบหน้ากรณีนายวิรัชชาญพานิชฟ้องร้องศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือศาลกีฬาโลกที่สวิตเซอร์แลนด์กรณีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนะครับว่าไม่ชอบด้วยกระบวนการ พร้อมกับร้องขอเข้าบริหารสมาคมฟุตบอลในฐานะผู้ชนะการเลือกตั้งล่าสุดนายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์ตัวแทนฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแถลงถึงกรณีดังกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลได้ปฏิบัติตามพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยดังนั้นนายวรวีมะกุดีจึงได้รับตำแหน่งนายกสมาคมอย่างถูกต้องครับ นอกจากนี้นายนรินทร์พงษ์ยังบอกอีกว่าสมาคมได้ยื่นเอกสารสู้คดีกับนายวิรัตต่อศาลกีฬาโลกแล้วมั่นใจว่าทั้งพยานและหลักฐานที่มีจะชนะคดี
แล้วเนี่ยเราได้ข่าวเรื่องนี้มาหลังจาก
ซึ่งวันที่ 24 ถึง 27 มีนาคมนี้จะมีการพิจารณาคดีครับและหากกระบวนการสิ้นสุดก็จะทราบผลภายในวันที่ 27 มีนาคมทันทีครับ
และวันนี้นะฮะที่มาเรียนท่านก็หมายถึงว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือรับรอง การเลือกตั้งในวันที่ 17 ว่า ไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเรามั่นใจว่าเรามีเอกสารพร้อมที่จะบอกว่าสิทธิและการเลือกตั้งโดยชอบเนี่ยน่าจะตกอยู่กับฝ่ายผู้ชนะเมื่อวันที่ 17 ครับผม